ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเตรียมจัดงานวันราชมงคลน้อมเกล้า สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมจัดพิธีมอบรางวัลราชมงคลสรรเสริญประเภทบุคคลทั่วไปและนักศึกษา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เตรียมจัดงานวันราชมงคลน้อมเกล้า วันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยในช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที จัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในมหาวิทยาลัย ณ หอพระพุทธพิริยมงคล และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกา จัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชทานนามราชมงคล และพิธีมอบรางวัลราชมงคลสรรเสริญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยประเภทบุคคลทั่วไปด้านศาสนาได้แก่ พระครูวิราชกาญจนธรรม ด้านศิลปะสาขาหัตถศิลป์ พระครูโสพลกิติวัฒน์ สาขาศิลปะการแสดง ดอกเตอร์สมชายฟ้อนรำดี สาขาดุริยางคศิลป์ นายภูมิใจรื่นเริง สาขาสถาปัตยกรรม นายศักดิ์สิทธิ์สมนัส สาขาทัศนศิลป์ นายสุรยุทธเพชรพลาย สาขาออกแบบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิจิตรสนหอม สาขาวรรณศิลป์ นายสุรักษ์สุขเสวี การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิกรมกรุงแก้ว ด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี นางแขมเครือวัน วัฒนธรรมทางภาษา นายโสพลสาธรสำริดผล ประเภทนักศึกษา ด้านศิลปะสาขาการแสดง นายกฤษดาแก้วคง สาขาดุริยางคศิลป์ นายทีฆพัฒน์สนธินุช สาขาทัศนศิลป์ นายวรนิติอาหารทริก สาขาออกแบบ นายวสุพลฉิมพาลี สาขาหัตถศิลป์ นายจิราเมธสุภารัตน์ ด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี นางสาวสุชยาบุญยัง ความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติ นายภูริศพัฒนพานิช พรทิพย์อุ่นชาวนา ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหนุนโครงการ Expat ชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นกำลังสำคัญในการกระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยมุ่งเน้นการท่องเที่ยวในประเทศเป็นหลักผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกลุ่ม Expat หรือกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยอย่างต่อเนื่อง โดยจากกิจกรรมส่งเสริมการขายร่วมกับสายการบิน บริษัทนำเที่ยวในประเทศ เนื่องจากชาวต่างชาติเป็นผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้อง จำนวน สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน ในจำนวนดังกล่าว มีกลุ่มแรงงานประเภทฝีมือจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน และกลุ่มนักศึกษาต่างชาติอีกกว่า สองหมื่นห้าพัน คน จึงร่วมกับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องอาทิ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว หรือ แอตตา สมาคมโรงแรมไทย สมาคมสนามกอล์ฟไทย สมาคมสปาไทย จากกิจกรรมส่งเสริมการขายงาน Expat Travel Deal สองพันยี่สิบ ในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ด้วยลักษณะการส่งเสริมการขายแบบ บี ทู ซี เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนำเสนอขายสินค้าและบริการ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับชาวต่างชาติที่สนใจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ส่งเสริมให้ชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศ เดินทางท่องเที่ยวสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่น่าประทับใจจากทั่วทุกภูมิภาค รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี